เพราะว่า
ใช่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 
ก็คือเหมือน พี่
คือหลายคนน่าจะยังไม่รู้ story จ่าตู้นะหลายๆคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะ หลายๆคนยังไม่เข้าใจ story จ่าตู้นะจ่าตู้อะครับ จ่าตู้คือจ่าตู้อะแต่ก่อนอะแม็กอะเป็นคือแม็กอะคือจ่าตู้ครับแต่แค่ว่า หนีคดีมานะครับปลอมตัวเป็นลุงแม็กจนถึงทุกวันนี้ story 3 ปีอะ ก็ถึงแม็กอะจนทุกวันนี้คือแม็กอะเป็นตำรวจมาก่อนเว้ยจนมาสร้างแก๊งอะแต่ละแก๊งคนในแก๊งทุกคนอะตำรวจน่าจะครึ่งหนึ่งมั้งน่าจะมากกว่านั้นอะ ตำรวจน่าจะประมาณ 70% ที่มาอยู่กับผมแล้วตอนนี้นะ ดีกี ตอนแรกอะไอ้เหี้ยเอ็กอะคือคนในแก๊งผมนะไอ้เหี้ยเอ็กอะ น่าจะเป็น story ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะ story ของไอ้เอ็กอะ ไอ้เหี้ยเอ็กเมียสี่อะ เฮ้ยเศษตังค์เศษตังค์อยู่ปะ
ไม่อยู่ครับลุงไม่อยู่ครับ
เฮ้ย ตอนนี้พวกมึงต้องเตรียมตัวรับศึกหนักแล้วแหละ
ยังไงครับ
DG จะมากระทืบมึง
ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ อันนี้กูบอกข่าวฟรีนะ เศษตังค์อะ เป็นคนของ DG ละ
อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่เป็นคนของ JK เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ คือ DG มาซื้อต่อผมไปเลยอะผมก็ต้องขายไง
อ๋อคือซื้อเศษตังค์ไปอยู่ดีจีเหรอครับ
ใช่ ใช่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  แล้วงี้ทำไงครับเนี่ยเศษตังค์เป็นศัตรูกับพวกคุณแล้วแหละ
ศัตรูเหรอครับ
ใช่
อันนี้ต้องรายงานบอสครับ
อืม
ก็คือตอนนี้เศษตังค์ไปอยู่ดีจีเหรอครับ
ใช่ครับเศษตังค์ไปอยู่ DG แล้ว
ในเวลาเท่าเดิมอะครับ
ใช่ครับ ที่เอาไงเนี่ยคือผมก็ไม่ได้อยากขายเฮียบ๊อบแม่งยื่นเสนอมาเยอะจัดเลยดิก็เลยต้องขายอะ มันให้ของมาเยอะอยู่ดีแม่งมาเลยเว้ยคือไอ้ตำรวจตอนเห็นไหมไอ้ตำรวจที่คุยกับเราอะไอ้ตำรวจที่มันขี่มอเตอร์ไซค์คือไอ้บ๊อบ
อ๋อเอสพันเหรอครับ
ไอ้เฮียแม่งแสบเออแม่งแสบจัดมาแอบฟังเราคุยกันแล้วเราไม่รู้เรื่องด้วยดิประเด็นน่ะ เอ้ยก็ทำไงวะเศษตังค์แม่งความรู้สึกของเศษตังค์จะแย่ขนาดไหนเนี่ยคุณละโคตรสงสารเลยอะ
น่าจะดิ่งอยู่ครับเพราะว่าแกบอกกับผมตลอดว่าแกไม่ชอบ
เฮีย เออ เออเฮียกูแม่งก็ไม่รู้ไง แล้วมันซื้อไปด้วยเดี๋ยวเฮีย แล้วกูก็ต้องทำใจไง
ก็ซื้อไปด้วยอะไรครับ
ซื้อไปด้วยรถอะไปเอารถมันแบบอยากมันเห็นกูอยากได้รถคันนึงไงมันเลยเอามาให้เลยรถพรมแดงอะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้ก็คือพิเศษก็ไปเป็นDGใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็คือเขาก็น่าจะมาเปิดเราในเร็วๆนี้ใช่ไหมครับเปิดผม
เปิดวันนี้เลยรู้สึกที่ไปแอบฟังมานี่เลยเอาข่าวบอกเสาร์อาทิตย์ก่อนเลยเนี่ยไอ้ที่เป็นห่วงไงเราก็เพิ่งจบกันมาด้วยดีอ่ะ
โอเคครับ
แล้วทำไงเนี่ย
ก็คงต้องรายงานบอสแล้วก็
แล้วมึงไหวไหมเนี่ย เสาร์อาทิตย์ไหวไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ
เช
ไหวไหีวครับ
่ยเอาไหวสัตว์แล้วมันนินทาเสาร์อาทิตย์กันใหญ่เลยว่าอยู่แต่ในรูอ่ะ แล้วแม่งนินทามันไม่ได้นินทาแบบนั้นนะคือมันนินทาต่อหน้าเศษตังค์ก็ดิ แล้วเศษตังค์แม่งก็เอออไปด้วยไอ้เหี้ยมันบอกบอสเป็นคนสั่งครับอย่างเงี้ยผมไม่รู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ย
ใช่เหรอพิเศษเขาพูดแบบนี้เหรอครับ
อืม บอกว่าบอสเป็นคนสั่งไงว่าผมทำตามแค่บอสเขาจะอยู่ในรูหรือในรูผมก็ไม่รู้อะไรประมาณเนี้ย รู้สึกเศษตังค์มันก็แนะนำตัวคุยกับDGได้ดีนะ
อันนี้ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะผมคุยกับพี่เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะอยู่อะเขาไม่น่าที่จะเอออกับDGได้นะลุ
เอออเหลือซอสเหรอ เอออกับDGดิก็กูเห็นน่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมคุยกับพี่เขาเองครับ
ใช่แบบคุยกันดีจัดเลยตอนไปตอนเปลี่ยนชุดDGนะกระดิกกระดีเลยอ่ะไอ้เหี้ย
คุณลุงผมรู้จักพี่ผมดี
เออมึงก็น่าจะรู้จักไม่ดีพออ่ะ มึงคอยดูแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ครับ
มึงคอยดูแล้วกัน
ได้ครับ โอเคครับ
เผื่อมันมีคนเปิดประตูด้วยมั้งไม่ต้องแบบใช้ระเบิดอ่ะ
อ๋อ มันสามารถทำได้ใช่ไหมแบบนั้น
เหรียญซอสเหรอ มึงก็ต้องเอาแหวนมันออกอ่ะ
โอเค โอเคครับ
เรียกรวมเลยเรียกรวมเลยกูขอฟังด้วยดิกูอยากฟังอ่ะกูอยากฟังด้วยกูอยากเสือกอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
กูอยากเสือกอ่ะขอเสือกหน่อย
โทรหาบอส ฮัลโหลครับบอส ฮัลโหลครับบอสครับตอนนี้ลุงมาบ้านเราครับแล้วมาบอกข่าวว่า พิเศษไปอยู่DGแล้วครับ ฮัลโหลครับบอสบอสได้ยินผมไหม ลุงครับลุงเขามาบอกว่าพิเศษตอนนี้ไปอยู่DGแล้วครับบ๊อบซื้อตัวไป ด้วยรถ
เฮียบ๊อบมันเฮีย
พรมแดน แต่เขาบอกว่าDGน่าจะเปิดเราวันนี้ ในเร็วๆนี้ด้วยครับ ครับ แล้วเราจะ ตอนนี้ ลุงอยู่บ้านเราครับ เขาก็มาบอกข่าวผมอยู่บ้านครับ
แม็กผู้เก็บเกี่ยว จำไว้จำชื่อไหมฉายาใหม่
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ ตอนนี้พิเศษไปอยู่DGแล้วครับแล้วก็เห็นว่าเราต้องเอาแหวนเขาออกครับ เพราะว่า
ใช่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 
ก็คือเหมือน พิเศษสามารถเอาเปิดบ้านเราได้ไงครับเพราะว่าเขาอยู่ดีจี
ใช่ และไอ้เหี้ยบ๊อบอะ มันระยำขนาดไหนไอ้บ๊อบอะก็รู้นิสัยมันอะ ระยำหมา
เขาบอกว่า รถครับเขาเอารถประมูลที่ลุงอยากได้มาให้เขาเลยขายไปครับ
มันแอบฟังอยู่ไอ้บ๊อบอะ
ใช่ครับ ลุงครับอันนี้คือพิเศษจะไปอยู่DGตลอด2 อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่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 
อันนี้ น่าจะระยะยาวหรือถาวรเอ้ยมันก็อันเดียวกันใช่ไหม
2 อาทิตย์ไงก็เราซื้อตัวมา2 อาทิตย์ไงเป็นทาส2 อาทิตย์แต่ว่าก็ไป
อ๋อเป็นแค่2 อาทิตย์ครับบอส
<coughs> ใช่ก็เป็นทาสDG 2 อาทิตย์ไง
โอเคครับ
เกียร์มึงต้องใส่สุดแล้วไอ้สัตว์ต้องใส่สุดแล้วมึงต้องชนะแล้วเอาตัวเศษตังค์มาให้ได้เว้ยเสียชื่อเสาร์อาทิตย์หมด
ได้ครับ
ถ้ามึงเล่น step ถ้ามึงเล่น step แบบว่าหนี2 อาทิตย์นะกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะ ฮะ
เมื่อกี้นี้เกือบมีคนขัดคำสั่งครับ
ว่า
เกือบมีคนขัดคำสั่งแต่ไม่มีอะไรแล้วครับลุง
กูอยู่กับเสาร์อาทิตย์วันนี้ถ้ามันขัดกูแทงได้เลย
อะไรนะพี่
ถ้ามันขัดกูแทงได้เลยกูอยู่กับเสาร์อาทิตย์อยู่ตอนเนี้ยอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
ได้ได้ครับได้ได้ได้เนี่ย
เออเออ
ครับ
อันนี้ ลุงมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
อะ ใช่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 แล้วกูมาบอกไงว่ามันเป็นข่าวเป็นอย่างงี้ถ้ากูไม่บอกพวกมึงก็ไม่รู้อะไรเลยไงประเด็นอะ
โอเคครับ
เออกูก็สงสารเศษตังค์มันไอ้เหี้ยมันก็แบบเคยมาแบบ ทำดีกับกูอะเนาะไอ้เหี้ยกูก็แบบ ไอ้เหี้ยพอโดนแบบนั้นกูก็รู้สึกเศร้า มาเจอกันนะ
ได้ครับไว้เจอกันครับขอบคุณสำหรับข่าวครับ
เดี๋ยว โทษทีนะโทษทีนะพ่อหนุ่ม ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นว่ะเหี้ยน้ำตาจะไหล
ครับไม่เป็นไรครับ ลุง
ครับ
ลุงครับ เอาจริงๆว่าลุง
อืม
คือ ลุงไม่เนียนเลยอะ
ลุงแม็คเท่ากับน้ำมันชั้นดี
หมายถึง
เรื่องละครอะในการแสดงครับ
อืมก็ว่างั้นเหมือนกันนะ
<laughs> ไว้เจอกันครับขอบคุณสำหรับข่าวจริงๆครับ
ครับผม แต่กูพูดเรื่องจริงนะไอ้เหี้ยไอ้แต่กูพูดเรื่องจริงนะเดี๋ยวรู้ไอ้สัตว์กูบอกเลยเดี๋ยวรู้ไอ้เหี้ยกูไม่เนียนอ่ะเดี๋ยวมึงรู้ น้ำตาไหลข้างเดียวอ่ะ แต่ข่าวจริงทั้งนั้นไอ้เหี้ยกูพูดไปอ่ะ ไม่เนียนตรงไหนปากกามาวงเลย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า